ด้านบนครับท่านผู้ชมจะเป็นสระนะครับขุดลอกใหม่ ขนาดใหญ่เลยนะครับใหญ่ด้วยลึกด้วยนะครับลึกนี่เลยครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นแลนด์มาร์คเก่าแต่ปรับปรุงใหม่ renovate ใหม่นะครับ ศาลามีอยู่สามจุดครับเป็นศาลาที่สร้างมาใหม่นะครับ ถือว่าสวยงามทีเดียวครับถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จหรือว่ามีน้ำนะครับ ตรงนี้จะมองเห็นเขากระโดงชัดนะครับนี่เห็นไหมครับ ครับพบกันเช่นเคยครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ หน้าเขากระโดงนะครับเป็นวนอุทยานแห่งชาตินะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอีก แลนด์มาร์คหนึ่งนะครับที่เป็น สถานที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่ก็ไม่ได้มารีวิวเขากระโดงนะครับจะพาไปชม เขาขุดลอกนะครับสระ เขากระโดงนะครับถือว่าเป็นทะเลสาบ ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่กว่านะครับ ไม่ขอเรียกว่าสระดีกว่าครับเพราะว่าใหญ่กว่าสระอยู่นะครับขุดลอกแล้วก็ลึกด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้อยู่บนเขากระโดงนะครับอยู่ ด้านล่างเขากระโดงครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับ แถวนี้นะครับ ขับไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ก็จะทำเป็นที่พักผ่อนแหละที่พักผ่อนที่ เอาไว้ให้กับนักท่องเที่ยวมา เที่ยวชมนะครับ เราไปชมกันนะว่า ชื่อโครงการอะไรนะครับ จะมีป้ายบอกอยู่ครับผมลืมแล้วเคยมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆเลยนะครับแถวนี้ก็มาเที่ยวได้นะครับ มาเที่ยวได้ มีที่จอดรถให้นะครับ มีสะพานนะครับ เป็นสะพาน ราวกันตกนะครับ เป็นไม้เลยนะครับ โครงสร้างเหล็ก แต่เป็นพื้นไม้นะครับ เดินทอดยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ในส่วนของ บน เอ่อเขาเรียกว่าทะเลสาบนะครับ บนทะเลสาบก็มีศาลาให้นั่งพักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจอดด้านล่างกันแล้วกันครับ ทุลักทุเลมากครับ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งขับรถ แถวนี้จอดได้หมดเลยนะครับ ก็ดูด้วยนะครับที่จอดรถคนพิการนะครับ ที่จอดรถคนพิการมีอยู่สองฝั่งนะครับ ส่วนผมก็จอดอยู่ตรงที่ร่มๆแล้วกัน ด้านบนครับท่านผู้ชมจะเป็นสระนะครับขุดลอกใหม่ ขนาดใหญ่เลยนะครับใหญ่ด้วยลึกด้วยนะครับลึก ราวๆห้าเมตรแปดเมตรละมั้งครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการอย่างที่พูดไหมนะครับ โอเคถึงแล้ว ไปครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ด้านล่างของอุทยานเขากระโดงนะครับที่จอดรถตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานเดินมานะครับจากที่จอดรถ ฝั่งด้านนอกนะครับมีสองฝั่งด้านนอกกับด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น สะพานขึ้นไปนะเป็นสะพานวนนะครับ เป็นโครงเหล็กนะครับ ไปชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่า น่าจะ ความร้อนน่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงนะครับ ประมาณสี่โมงห้าโมงนะครับก็น่าจะร้อนเต็มที่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่อากาศ ร้อนเช่นเคยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึง ด้านบนของสระแล้วนะครับนี่เลยครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นแลนด์มาร์คเก่าแต่ปรับปรุงใหม่ renovate ใหม่นะครับ ศาลามีอยู่สามจุดนะครับเป็นศาลาที่สร้างมาใหม่นะครับ ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่า สร้างเสร็จหรือว่ามีน้ำนะครับ ใหญ่โตมากครับท่านผู้ชมดูไว้นะครับนี่ครับ ส่วนใหญ่ก็ท่านใดสนใจครับก็แวะมาเที่ยวได้นะครับใครผ่านบุรีรัมย์มาก็แวะมาชมได้นะครับ ถือว่าเป็นหนองน้ำเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดว่าน้ำ เต็มนะครับประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ ใต้นะครับอยู่ด้านล่างของวนอุทยานเขากระโดงครับด้านบนก็จะเป็นเขากระโดงเห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับ ชัด องค์สุภัทรบพิตรนะครับ ลมมาแล้วครับ สูงมากเลยครับท่านผู้ชมดูครับเห็นไหมเห็นไหมครับ ลึกมากครับ นี่ครับ ศาลานะครับ ศาลานั่งเล่นนะครับ ได้บรรยากาศทีเดียวนะครับ ช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าน้ำเต็มสระเต็มหนองเต็ม ในส่วนของตรงนี้นะครับน่าจะ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็ลองมานะครับวันนี้ก็มาแนะนำสถานที่แห่ง แห่งเก่าแต่ทำใหม่นะครับ ขุดลอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นสำนักงานเก่านะครับ สำนักงานเก่า ส่วนสำนักงานใหม่จะอยู่ตรงนั้นนะครับตรงที่จอดรถฝั่งด้านนอกนะครับ แต่ก่อนก็จะเป็น สระน้ำหนองน้ำ ขนาดเท่านี้เลยครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ลึกขนาดนี้นะครับ ส่วนป้ายโครงการครับอยู่ไกลมากเลยนะครับทางนู้นครับ เดี๋ยวมาชมมุมตรงนี้บ้างนะครับ ส่วนในส่วนศาลาตรงนี้ก็สร้างนานแล้วนะครับ แต่ส่วนตรงนี้นะขุดลอกตรงนี้เพิ่งขุดลอกเสร็จๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็อีกศาลาอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้เลย ศาลาโครงปูนโครงคอสลอเลยนะครับ ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นถนนนะครับบุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับ ใครเอามานั่งมาไว้ตรงนี้เนาะ น่านั่งทีเดียว เรากันตกเป็นเหล็กนะครับ หินล้างทรายล้างพื้นนะครับ ตรงนี้จะมองเห็นเขากระโดงชัดนะครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีน้ำมาก็น่าจะ จุได้หลายล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับนี่ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ก็นี่จะเป็นภาพรวมนะครับของ โซนด้านล่างของเขากระโดงนะครับเป็นที่พักผ่อนอีกเช่นกันนะครับ ก็ จะมีคนมาเที่ยวอาจจะไม่เยอะมากนะครับส่วนใหญ่จะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ข้างบนจะขึ้นไปเยอะนะครับแล้วก็ สามารถมองเห็นจังหวัดบุรีรัมย์ได้ทั้งจังหวัดเลยนะครับเกือบทั้งจังหวัดครับ แต่มองเห็นตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แน่นอนครับ โอเควันนี้ก็มารีวิวสถานที่เก่าแต่รีโนเวทใหม่ให้ดูนะครับ ก็สนใจก็ลองแวะมานะครับอาจจะยังไม่เสร็จดีนะครับ หรือว่าเสร็จแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเสร็จแล้วแต่เพียงแต่ว่า ไม่มีน้ำนะครับรอให้ฤดูฝนมาก่อนนะครับจะได้เติมน้ำเต็มสระเราจะดู น่าเที่ยวน่าชมมากยิ่งกว่านี้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ